อือหือ part ที่แล้วเราก็เจอกับความมุ้งมิ้งไปทั้ง part แล้วครับ part นี้คาดว่าจะได้พบพลังงานบางอย่างอยู่ ในเกมนี้อย่างแน่นอนกับเกม Last Prom ใน part ที่ สอง โหลด save เลย บวก อือหือ แน่นอนครับประตูหน้ามันต้องล็อก นั่นไง ล็อกแบบไม่มีสาเหตุแล้วเราต้องไปไหนเอ่ย ชึบ ค้นอะไรได้บ้าง ถังดับเพลิง คงไม่มีไฟไหม้แถวนี้ ไอ ห้องพวกนี้เปิดไหม ห้องล็อกเฉย ล็อก ขึ้นบนได้ไหม ห้องคอมเมื่อกี้ล็อก ไอ ถ้าขึ้นบนได้น่าจะไปห้องเรียนเราปะ นี่ไงห้อง สาม บี ล็อก ไปลองไปห้องเราดู ห้องเรียนเราห้องริมสุด ห้อง สี่ อี ไม่มีเขียนว่าล็อกด้วย นั่นไงเข้าได้ ตามที่สันนิษฐานไว้ไม่มีผิด สมแล้วที่เป็นเจ้าหนูโคนัน อิช มีของอยู่อ่ะ ฮะ มีบางอย่างอยู่บนโต๊ะด้วย ได้กุญแจห้องอังกฤษมา ฮะ กุญแจของอาจารย์ฟูจิโมโตะเหรอเนี่ย อ๋อ ก็ไม่ได้อยากที่จะยุ่งของแบบนี้หรอกนะ ที่ไม่ใช่ของหนูเองอะแต่ว่า หนูต้องออกจากที่นี่ให้ได้นี่นะ เอาเอา เฮ้ย มีคนมา ใคร โอ้โห หน้าตาไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ ดูซิว่ามีเด็กแย่นิสัยเสียคนไหนเนี่ย มายุ่งกับโต๊ะของอาจารย์เนี่ยฮะ ฮะ เดี๋ยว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  นี่นี่ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันก็แค่อยากจะคุยด้วยกับเธอนิดหน่อยเอง <laughs> เดินเข้ามาแม่ง แต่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 เธอเป็นใคร และแต่และต้องการอะไรจากฉันเนี่ย แหมแหม ทำไมทำน้ำเสียงอย่างนั้นเล่า หรือว่าเธอโกรธกันแน่ หรือว่ากลัวอยู่เหรอ อ่ะ อืม มองไม่ค่อยเห็นเลยจอแม่งมืดมาก ไม่ตอบเหรอ หา งั้นฉันจะทำให้เธอตอบเองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งหนีป่ะเนี่ย ต้องวิ่งหนีป่ะ ฉัน บอกชื่อจริง กับเธอไม่ได้หรอกนะ แต่ว่า เธอเรียกฉันว่า เจ หนึ่งเก้า เหรอ ใช่ใช่เปล่าวะ ไม่รู้แหละ เจ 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 หนึ่งเก้า เหรอ รู้จักแต่หกเก้าอ่ะ ใช่แล้ว ก็นั่นเป็นชื่อเล่นของฉันนี่นา อ่ะ อ่ะ งั้นเหรอ ฉัน ไวโอเลต มิซูชิมะ ใช่ไหม เอ๊ะ รู้ได้ไงอ่ะ แน่นอน ฉันรู้ แล้วทำไม แต่ถึงเราจะไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวก็เถอะ ไม่เห็นเข้าใจเลย เดี๋ยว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  เด็กผู้หญิงแลกเปลี่ยนคนนั้นเนี่ย อยู่ที่นี่ใช่ไหม หืม หา เธอรู้จักผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม ผู้หญิงในชุดเดรสสีขาว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ เธอรู้จักเขาด้วยเหรอ แน่นอน ล้อเล่นหรือไงล่ะ อืม ก็เธอเป็นคำสาปของโรงเรียนนี้นี่นา คำสาป ใช่ คำสาป เธอน่ะ จะทำให้เธอน่ะตกอยู่ในคำสาปก็คือเขาน่ะจะทำให้เธออยู่ในคำสาป ของโรงเรียนนี้ และนี่คือที่ที่เธอน่ะ นี่คือที่ที่เธอมาเรียน และนี่คือที่ที่เธอตาย ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำไมเขาถึงพาเธอมาที่นี่ สงสัยจังเลยนะว่าทำไม เอ๊ะ ต้องหนีไหมเนี่ย ผมเตรียมกดวิ่งหนีนานแล้วแม่งไม่ได้หนีสักทีแม่งพูดกันไม่จบ อ่า ดูสิ ฉันก็ไม่อยากที่จะขัดการสนทนาแบบนี้หรอกนะ แต่ว่า ฉันไม่คิดว่าจะเสียเวลากับคนแปลกหน้าอย่างเธอหรอกนะ ฉันต้องไปแล้ว ต้องมีบางอย่างที่ต้องทำ อันนะ หนี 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 หนีได้ใช่ไหม อ่า ง่ายดาย ง่ายดาย เฮ้ย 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 มอง มอง หืม อย่างนี้มันคงจบไม่สวยนะเนี่ย เกมนี้ ไวโอเลต ฮิซึชิมะ เอา โห แม่ง แบบเปิดเกมมาแบบมุงมิงอย่างนี้อีกแล้ว เหมือนเกมคอปปาร์ตี้ แล้วก็พวกฮิกุราชินี่แบบ หลอกด้วยความมุงมิงที่ไหนได้ ไม่เคยมุงมิงอยู่ในเกมนี้หรอก เอาความมุงมิงมาบังหน้าเว้ย จริงๆ ให้เราแบบรักตัวละคร ตัวละครน่ารัก สักพักแม่งบวกเรา มัน มัน มันหลอกลวง แล้วห้องอังกฤษอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีแผนที่เหรอ เฮ้ย ล็อกหมดเลยฮะ ชั้นล่างบอกว่าเฉพาะพวกห้องเรียนหรือเปล่า ไม่เกี่ยวมั้ง สุดทางเดินนี่ห้องอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย คำศัพท์หลายคำผมแปลไม่ค่อยได้เลยในเกมนี้แม่ง อะไรไม่รู้เหมือนกัน ไอชิปมีแผนที่ตรงไหนเนี่ย โอ้ อันนี้เกี่ยวกับงานเต้นรำ เอ้า ล็อก อยู่ๆก็เร่ง speed เฉย อยู่ๆก็ lag หนึ่ง อี ก็ล็อก ล็อกหมดเลย เอ้ย มีห้องไหนเปิดได้บ้าง หนึ่ง ซี ล็อก อ่ะ ห้องประวัติศาสตร์ อืม ห้องเรียนอังกฤษอยู่ไหนฟะ ห้อง เอ้า ห้องน้ำหญิงไม่เข้าแล้ว ไม่เอา ปิดไฟอย่างนี้แม่งน่ากลัวมาก หนึ่ง เอ ก็ล็อก เอ๊ะ ห้องอังกฤษอยู่ไหนอะ ทางหนีไฟล็อก นี่ปะ โรงอาหารล็อก เออ ห้องเรียนอันนี้ไม่ใช่แน่เลย ห้องคณิตปะ นั่นแหละจำได้เลย ขึ้นบน ขึ้นได้ด้วย โอ้ ห้องอะไรวะ เอ๊ะ บ้านฝึกซ้อมเหรอ มีบ้านฝึกซ้อม หมายความว่าบ้านฝึกซ้อม Practice House ช่างมัน เราไม่รู้จะไปไหนครับ ขึ้นบน ไปมั่วแล้วจังหวะนี้ เรียกได้ว่า นี่ไง ห้องอังกฤษป่ะ ไอ้นี่ไง ขายขายขาย กว่าจะเจอ save save เอ้ย เรียบร้อย มีอะไรในห้องนี้อ่ะ อ๋อ อ่านไม่ออกเลยอ่ะ มันมืดเกินไปอ่ะ แต่รู้สึกว่าระหว่างหน้ามีบางอย่างอยู่ อ้าว ได้กุญแจ Reading Center Key Reading Center นี่คือศูนย์การอ่านตรงกลาง หมายความว่าไงวะ ไม่ใช่ห้องสมุดเหรอ ได้ไฟฉาย เอาละ มีไฟฉายนี้น่าจะใช้การได้ สามารถใช้ไอเทม สวิตช์ on off เหรอ มันมีหมดสวิตช์ไหมเนี่ย on โอ้โห สว่างขึ้นมา ทันตาเห็น ดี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  save save อืม อ่านที่อ่าน อ่าน อ่าน ปึ๊บ ฟูจิโมโตะไดอารี่ ซี ฮาชิโมโนะ ให้เธอยืมกุญแจห้องสมุดไป ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าเขาจะเอามาคืนให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้หรือเปล่า แต่เขาก็ดูเหมือนจะกังวลอะไรบางอย่างเมื่อฉันถามเรื่องกุญแจว่าอยู่ที่ที่ไหนกันแน่ น่าจะทำกุญแจหายครับ พูดถึงเรื่องกุญแจแล้ว ยูอุโนะ อุ อุเอโนะ เธอทำกุญแจหายในห้องวิทยาศาสตร์ของเธอ ฉันถามเธอว่าเมื่อไหร่และที่ไหน เธอก็ได้แต่ตอบว่ากุญแจน่ะอยู่ในกระเป๋าของเธอ แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนกันแน่ ตั้งแต่ที่เธอเนี่ยเข้าไปที่ห้อง Reading Center อ๋อ ก็คือแบบให้กุญแจนี้มาแล้วเราต้องไปที่นั่น ไปหากุญแจ อืม และ Reading Center นี่มันที่ไหนวะ ข้างบนหรือข้างล่างดี เอ๊ะ บนละกัน ไม่รู้แหละ อืม ห้องนี้ปะ นี่ไง โอ้โห ถูกทาง เรามาถูกอย่างง่ายดายแล้วรอบนี้ ไข เอา save เหรอกดผิด จะใช้ไอเทม Reading Center นี่ห้องอะไร อืม ห้องประชุมเหรอวะ เอ๊ะ กุญแจ กุญแจ มีปะ ใต้โต๊ะ น่าจะทำกุญแจหายห้องนี้ไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะ รู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอะ เหมือนกับมีบางอย่างอยู่ปะ ฮะ นี่มันกุญแจห้องวิทยาศาสตร์ เช ไม่เจอเรื่อยๆเลยวะ แล้วห้องวิทย์อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เอ๊ะ อะไร หา ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็นนะจ๊ะ อืม เอาเอานำทาง นำทางไปครับ <laughs> ไป ตามไปนะ ใครอ่ะ เดี๋ยว นั่น นั่น นั่นใคร แล้วทำไมมันขึ้นทีละตัววะเนี่ย นั่นใครอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ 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 แต่นั่นมันเด็กผู้หญิงในชุดเดรสสีขาวนี่นะ เหมือนกับว่าเธอจะทำให้ฉันกลัวจนออกไปจากที่นี่เหรอ แต่ฉันคือมิซูชิมะผู้กล้าหาญต้องกล้าหาญไว้ มันก็แค่สิ่งที่เราคิดขึ้นเองไม่มีจริงหรอกนะ ฉันไม่ได้เห็นผีนะ ไอ้ใช่แล้วไม่มีผีอยู่รอบตัวหรอกฉันต้องกล้าหาญไอ้ ขึ้นไป save อีกรอบ save บ่อยหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยเกมนี้มันท่าทางจะบั่นทอนและตายง่ายแน่นอน ห้องอังกฤษอ้าว เอ๊ะ ห้องอังกฤษไม่ใช่เพราะว่าเราไปมาแล้วล่างเหรอ อืม ทางหนีไฟไม่ใช่ เออเราได้กุญแจอะไรมานะห้องวิทยาศาสตร์เหรอแถวนี้ปะ เฮ้ยห้องน้ำไม่เอาไม่เข้าโอ้โหแล้วไฟฉายไม่ส่องตรงกลางด้วย ยังไม่ไปตรงนั้นดีกว่า ห้องวิทย์นี้ปะ ห้องคอมไม่ใช่แฮะ อืมมาเป็ดนี่ห้องอะไรวะ เจ เอส Tomorrow ชั้นบนเหรอวะ จำทางไม่ได้ sorry ครับ แม่งห้องก็เยอะนะ เยอะเกิน ห้องผอห้องสมุดห้องสมุดมาอยู่ห้องข้างห้องผอได้ไงวะ ห้องคุณครูห้องอาบน้ำคุณครูเหรอคลินิก ประตูหน้าโอเคแสดงว่าตรงนี้ผิดทางละไม่ใช่ละ เอ งั้นต้องไปไหนขึ้นบนเหรอ อืมอืมอืม อืมอืมไม่น่าจะใช่ตรงนี้ ฝั่งนู้นเหรอ น่าจะเป็นฝั่งกันนู้นนะนะ อ่ะล็อก ล็อก สาม ดี ล็อก สาม เอฟ สอง เอ ก็ล็อก สอง บี ก็ล็อกเออดินสอล็อก อะไรฟะ อืมห้องตรงท้ายนี่ห้องอะไรวะ ห้องวิทย์เถอะไม่ใช่อีก เฮ้ย โรงเรียนแม่งถ้ามันทำทางที่มันง่ายกว่านี้มันจะดีมากเลย แบบล็อกแบบล็อกหมดแบบนี้ก็นะ ห้องไหนดีวะอ่ะ สักหน่อย ห้องคอมเนี่ย ห้องเก็บของ ล็อกหมดเลยนี่หว่า ไม่ควรจะเข้าไปตอนนี้ห้องน้ำหญิงอ่ะมันอยากให้เข้ามากก็เข้าเลยอ่ะ อ้าว เข้าได้ด้วยเหรอ เออดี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 ปลดทุกข์หน่อยจะได้แบบใจเย็นลง ช่วยไหมเนี่ย ไม่น่าจะช่วยอะไร อ่าดีขึ้นหน่อย จริงป่ะดีขึ้นแล้วใช่ป่ะทำไมไฟฉายมันฉายตรงกลางอย่างเดียวเลยวะน่ากลัวมากอ่ะ อืม ห้องประวัติศาสตร์ไม่น่าใช่แฮะ สรุปห้องวิทย์อยู่ไหนวะ มีกุญแจแต่ไม่รู้ต้องไปไหนเนี่ยนะ ทางนี้เหรอ โรงอาหาร ห้องดนตรี เรามีกุญแจอะไร ห้องวิทยาศาสตร์ ใช้ไม่ได้ แน่แหละ ทางนี้เหรอ นี่มันห้องฝึกซ้อมไม่ใช่ อืม จุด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  อืม รู้สึกถึงความบั่นทอนตรงที่หาทางไปต่อไม่เจอนี่แหละ แม่งเอ้ยเยอะเหลือเกิน ห้อง หนึ่ง เอ ทำไมมาอยู่ตรงนี้วะ แบบ แบบมันไม่แยกโซนเป็นห้องเรียนห้อง ห้องคุณครูห้องอะไรไปวะ มาค้นทีละห้องเฉย หนึ่ง ดี หนึ่ง อี หนึ่ง เอฟ อ่ะ ใช่ปะ ใช่แหละ ถูกแล้ว อ้าว มันไม่มีนี่หว่า เฮ้ย บนเหรอ แล้วเราเพิ่งลงมาจากข้างบนไม่ใช่เหรอวะ นี่ก็ไม่มีนี่นา นี่ค้นหมดแล้วปะ เนี่ย ห้อง สาม เอฟ อืม ล็อกเกอร์นี่อะไรมะ ไม่มีอะไรข้างใน มองไม่เห็นอะไรข้างนอก ห้องเรียนเรา ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วฮะ ไม่มี ขึ้นบนได้ไหมเนี่ย อันไหนคือทางขึ้นทางลงวะ ตรงกลางแล้วกัน อืม โอโอ ห้องนิฮงโกะ ห้องเรียนญี่ปุ่นนะดิ สี่ ดี สี่ สี่ นี่ไง โอ้โห กว่าจะหาเจอ เซฟเลย นานมาก ไอเทม ปะ ไข อ๋ออ๋อ อะไรเอ่ย อูเอโนะไดอารี่ ดูเหมือนว่าจะมีนักเรียนเนี่ยบางอย่างซ่อนไว้ในห้องคอมเหรอ ฮะ รู้สึกถึงมี นั่นไงได้กุญแจมาว่าแล้วต้องได้กุญแจ คือแบบซ่อนของไว้เป็นต่อๆเนี่ยนะ แบบอูเอโนะก็ทำกุญแจนู่นหายนี่หาย แล้วห้องคอมมันอยู่ล่างสุดปะ ล่างสุดแหละ จำได้ ปะ ลงปะ เอาให้เต็มที่เลย จะจำโรงเรียนได้อยู่แล้วเนี่ย แม่งเล่นบ่อยๆ เกมแบบนี้นะ ห้องคอมนี่ปะ นี่ไง ขาย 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 ปึบปับ อืม ห้องคอมน่ากลัวฮะ อะไรอะ ได้กุญแจ Practice House ฮะ อะไรอะ คอมพิวเตอร์ต้องการ password เพื่อเปิด อืม คอมพิวเตอร์ สมุด ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ คอมทำ คอมไม่ทำงาน คอมไม่ทำงาน โอเค คงไม่มีอะไรมั้ง ทำไมหยุดเดิน เฮ้ย เอา อะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร เสียงไอติม ไอติมแน่นอน ตีสามแบบนี้ต้องมีไอติมแล้ว มีอะไรวะ เฮ้ย นี่ไงเปิดได้ เครื่องนึง หา อ้าว คอมเปิดอยู่ เปิดด้วยตัวเองเนี่ยนะ เฮ้ย มีสกายด้วย แต่งั้นได้ไงอะแล้วแล้วแล้วทำไมมันถึง ฮะ เอ๊ะ มี notepad ขึ้นมาด้วย ฉันไม่รู้ passcode ของห้องเลข แต่ว่าฉันไม่ได้บอกใครที่แบบ เหมือนกับว่ามีชิ้นส่วนกระดาษสี่อัน ซึ่ง ถ้าเอามารวมกันจะอ่านได้เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนกับว่ามีนักเรียนแย่ๆเนี่ย ทำอันนี้ขึ้นมานะ ฮะ มีคลิปด้วยเหรอ YouTube คืออะไร เอ้ย เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะครับ มันไม่ มันไม่เต็มจอว่ะ มันให้เราดูอันนี้ เอ๊ะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยบอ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 เฮ้ย หัวขาว ผมขาวดิ ผมขาวเลยชุดขาว เดี๋ยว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 ค่อยๆเลื้อยมาเลย ใจเย็นใจ อ่า จบแล้วเอา ปิดนะ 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 อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ย อะไรอะไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไร ว่าแล้วแม่งต้องมาพอเราปิด นั่นไงเล่า วิ่งดิ วิ่ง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 ไม่นะ ไม่มีทาง มัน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  เดี๋ยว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 มันมาข้างหน้าฉันแล้ว อ่ะอ่ะเออต้องวิ่งดิ ก็รู้แล้ว กด shift เพื่อวิ่ง รู้แล้ว อย่าลืมกด shift เพื่อวิ่ง save ด้วยเหรอ เฮ้ย โอ้โห โคตรไวเช็ดโด เช็ดโด เช็ดโด โอ้โห ไวมาก ขึ้นบน ขึ้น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  ตามมาไหมเนี่ย เอ้า ทำไมถึงหยุดอ่ะ ทำไมเดินไม่ได้ เอ้ย อย่าเกาะขา โอ้ เอา มันเดินไม่ได้เองอ่ะ เจ็ดโด เกมแม่ง โอ้โห ต้องวิ่งเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโหลด save แล้วต้องวิ่งเลย ลืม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  โอ้โห ไปทางเดิมจะตายไหมเนี่ย ใจเย็น ขึ้นบนดิ ต้องขึ้นได้ดิวะ เนี่ยมันหยุด อ๋อ ต้องมี item ดิ กดอะไรได้ไหม หมายความว่าไม่ให้ขึ้นบันไดเหรอ หรือว่ายังไงวะ อืม โหลด โหลด โหลดใหม่เอา <laughs> ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ไปไหนดีวะ อืม บนก่อนแล้วกัน ไม่น่าใช่แฮะ เฮ้ย นี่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 เปิดประตูไว้อะ อะ อะทำทำไงดีเนี่ย จะ จะซ่อนไหนดี ซ่อนไหนดี โอ้โห มีที่ไหนให้ซ่อนได้ ใต้ตู้ อ๋อ บางทีน่าจะซ่อนในนี้ได้ ใต้โต๊ะเนี่ยนะเอ้ย อืม เสียงคนเปิดเข้ามา อย่านะ ไปแล้ว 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 เออ ไม่ใช่เสียงหลอกนะเว้ย หรือ หรือว่าเธอจะไปแล้ว ฉันต้อง ออกไปดูนะ โอ้ยเธอเธอไปแล้วคิดว่างั้นนะนะ โอ้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย ดูเหมือนกับมาจาก The Grudge เลยอ่ะไอจูออนบ้า <laughs> จูออนไม่รู้นะผมไม่เคยดู The Grudge หรือว่าไม่ไม่เคยเล่นเกม The Grudge ไม่รู้ว่ามาคืออะไร ดีนะเนี่ยที่เธอไปแล้วโชคดีมากอือหือ เกมนี้แม่งน่ากลัวคือแบบ แบบ เอ้ย ทำไมอีกอะ ใจเย็น เอาเจออีกแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าเธอจะโดนบางอย่างไล่ตามมาสินะ เธออีกแล้ว แหมเซอร์ไพรส์ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะแหม ดูเธอนี่ไม่ค่อยมีความสุขเลย อ๋อแล้วเป็นไงบ้างเหรอม ก็ไม่มีอะไรนะไม่ใช่อารมณ์ที่จะคุยแล้วงั้นเหรอ อืม เธอน่าจะเรียนรู้มากกว่านี้นะ เกี่ยวกับผู้หญิงในชุดเดรสสีขาวนั่น ไม่งั้นเธอต้องแย่มากเลยนะในตอนจบของเกมนี้ ตอนจบของแล้วก็เกมเหรอหมายความว่าไง เธอไม่มีทางอยู่รอดในโลกแห่งความเป็นจริงถ้าเธอไม่สามารถรอดไปจากคำสาปนี้ได้ ความเป็นจริงของฉันจะหายไปเหรอผมไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะครับ existence นี่ไม่รู้แปลว่าอะไร อ่าแล้วฉันต้องทำไงล่ะเพื่อให้ตัวฉันรอดออกไปจากที่นี่ ฮะดูสิ ฉันไม่รู้อะไรนะ ก็ฉันไม่รู้นี่นะเกี่ยวกับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโรงเรียนนี้มากนักหรอกนะ น่า ฉันไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนเกี่ยวกับโรงเรียนนี้สักหน่อยฉันหมายความว่าเกี่ยวกับคำสาปของโรงเรียนที่เธอพูดถึงต่างหาก แล้วใครคือเด็กผู้หญิงในชุดเดรสสีขาวนั่นล่ะ แล้วแล้วแล้วทำไมเธอถึงพูดว่าให้ช่วยเมื่อเราเจอกันเสมอ ฉันไม่แน่ใจว่าเธอหมายความว่ายังไงนะ แล้ว อืม Are you from แล้วเธอมาจากโรงเรียนนี้หรือเปล่าอ่ะ ทำไมเธอถึงไม่ใส่ชุดยูนิฟอร์มแปลกๆอ่ะ อะนี่เหรอ ฉันมาจากโลกอื่นต่างหากล่ะ โลกอื่นเหรอ ก็ มีบางสิ่งที่เธอไม่ต้องรู้หรอกนะ แล้ว ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันมาเพื่อเฝ้ามองแล้วก็ มาเพื่อ มาเพื่อเธอต้องการอะไรบางอย่าง หมายความว่าไง ฉันกำลังคิดว่า คิสด้วยนะ <laughs> โทษโทษมันไม่ใช่สำเนียงอย่างนั้นเลยฉันกำลังคิดว่า เธอน่ะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วดังนั้นแล้วฉันจะกลับไปแล้วนะแล้วก็รอจนถึงตอนนั้น เอ้า ตกลงเป็นตัวดีหรือตัวโกงวะ อืม บทพูดในเกมนี้ค่อนข้างยาวนะครับ อาจจะทำให้เบื่อได้ sorry แต่พยายามแปลให้เร็วที่สุดแล้วนะ อาจจะมีแปลผิดบ้างเล็กน้อย ขึ้นได้ใช่ไหมรอบนี้ เออ ไม่โดนดึงขาแล้วเว้ย ไอ้บ้านพักอันนั้นอยู่ตรงไหนวะ ข้างบนปะ ไม่ดิ อยู่ทางซ้ายปะ ซ้าย ไม่ใช่ อ้าว ซีอี เข้าห้องนี้เฉย ไม่เอาห้องนี้แล้ว เบื่อแล้ว อืม ต้องไปทางไหนฟ้า บันไดขึ้นมานี่ น่าจะผิดทางแล้วล่ะครับ กลับ น่าจะเป็นทางซ้ายมากกว่าปะ โห เกมนี้น่ากลัวนะ เราลองเล่นดู โอ้โห แม่งแบบ แบบ แบบเมื่อกี้ชุดขาวอันนี้แบบ มันใช่เลย ราชันชุดขาวเลย เรอัลมาดริด ไม่เกี่ยวเลยเฟ้ย ไม่ดิ มันต้องอยู่ชั้นล่างปะ มันต้องลงไปชั้นล่างแล้วก็ไปตรงที่มันเป็นทางยาวๆอ่ะ เริ่มจำทางได้แล้วครับ พอเล่นบ่อยๆ ถึงทางมันจะทำกวนประสาทซับซ้อนก็เถอะ เริ่มจะจำได้ นี่ปะ ไม่ใช่แฮะ อืม ไหนวะ นี่ปะ ไม่ใช่ เอ่อ พอจำได้ลางๆอ่ะ ข้างบนเหรอ ตรงนี้เหรอ นี่ไง ถูกทางแล้ว Practice House ไป เข้าไปบ้านฝึกซ้อมอะไรของมัน เอาเหอะ save ก่อน จริงไม่ได้จะ save เรากดผิดจะใช้ item เฟ้ย save อืม ไข หืม ห้องครัวล็อก มีคอมพิวเตอร์ที่ไม่ทำงานอยู่ เอ๊ะ แล้วมันมาทำไมวะห้องนี้ มีกระดาน เอ๊ะ แล้วเข้ามาทำไมอะ ห้องครัวล็อก เอามีแค่นี้เหรอ เฮ้ย กุญแจเล็กๆนี่ กุญแจของมิกะ มันเอามาทำไมวะ ต้องมีประโยชน์แน่เลย แค่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร อืม เอาแล้วเราต้องทำไงเนี่ย มาทำไมเนี่ย ไม่มีอะไรเลยในห้องนี้นะ เห เอ๊ะ จริงดิ Practice House เอ้า ไม่ ไม่มีเบาะแสอย่างอื่นแล้วเหรอ ล็อก ล็อกอย่างเดียว ไม่มีจริงดิ ไปแล้วนะ ไม่มีแล้วไปแล้วนะ โอเคไปก็ได้วะ ไปจริงๆแล้ว ไม่มีอะไรมาไล่ตามเราใช่ไหม ไม่มี ไม่มี ห้อง ถังดับเพลิง ไม่เจออะไรเลยฮะ เอา ไม่รู้จะไปไหนครับ กรรม อาจจะเขวนิดนึง เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนนี่แหละ หรือว่าต้องมีของอยู่ในห้องนี้วะ ห้องที่เราออกมาแบบแป๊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 บ เข้าไปใหม่แป๊บ นี่ไง ห้องประวัติศาสตร์ เออ เข้าได้ตอนไหนวะ นี่ไงหนังสือยังไม่ได้อ่านเลย อ๋อ มันก็สามวันแล้วตั้งแต่ที่ฟูจิโอกะเนี่ย ป่วย เธอเนี่ย Change Student of Gave me password เหมือนก็พูดเกี่ยวกับ password ครับ เกี่ยวกับวันเกิดของแฟน โอ้ ช่างน่าขำ ฉันลืมไปแล้วว่า ไซโตะ Practice House Kitchen Room Music Room อืม อ่ะ จะเอาว่าอะไรก็เอามา ได้ของ ได้กุญแจห้องดนตรีมาครับ ดูเหมือนว่ากุญแจห้องครัวจะอยู่ในห้องดนตรี เขาว่างั้น ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ก็ห้องดนตรีน่าจะอยู่แถวนี้ นี่ปะ ห้องนี้ นี่ไง ไขเลย อุ้ยชึบเรียบร้อย โอ้ กอง มีบางอย่างอยู่ มีบางอย่างส่องแสงอยู่ข้างในอะทำอะไรไม่ได้ฮะ ฮาฟ มีกอง มีกีตาร์ มีอะไรสักอย่าง ช่างมันเถอะ เปียโน โอ้ย ปวดท้องเฉย ได้กระดาษมา กุญแจห้องครัวได้แล้วเว้ย ปะ ได้สักที คือคือที่ผมรีบเล่น เห็นเห็นรีบรีบเล่นตอนนี้จะปวดท้องครับ เล่นสัก ให้เจอสักนิดแล้วค่อยจบ part ได้ไหม ไอ้ <laughs> ปวดท้องตอน cast เกมนี่แม่ง ขายยากแล้วเว้ย ขายขายขายดิ อะไรเนี่ย อืม กุญแจห้องเก็บของ นี่ปะ โอ้ นี่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ชั้นหนังสือ มีสมบัติ มีหีบ กล่องเพลงเหรอ น่ารักจังเลย ฮะ ต้องการกุญแจด้วย กุญแจเล็กๆของ ของมิกะไขได้แน่เลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันคิดว่าฉันมีกุญแจอยู่นี่ ใช้กุญแจเล็ก ไขได้จริงด้วยว่ะ มิกะเกี่ยวอะไรวะ มิกะแม่งน่ากลัวแล้วเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย เปิดแล้ว โอ้ เพลง เพลง ยังไงก็เถอะนะ เพลงเพราะมากเลย โอ้โห เพลงเพราะ เพราะว่ารักเลย แล้วทำไมมันไขได้เล่า มีบางอย่างอยู่ข้างในด้วย อะไรอ่ะ ได้ไดอารี่เล็กๆ ฉันไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีใครชอบฉัน ไม่แม้แต่คนเดียว ยกเว้นเธอ ไม่แม้กระทั่งเธอเหรอ except except นี่ คาดหวังป่ะ ไม่แม้กระทั่งเธอ คนเดียว เพื่อนเพียงคนเดียวของฉัน คาร่า ฉันแทบไม่เชื่อเลย เธอน่ะ เป็นเพียงแค่คนเดียวเนี่ย ใครสักคนหนึ่งเนี่ย ที่มองฉันแปลกไปจากคนอื่น เธอเนี่ย เป็นเพียงแค่คนเดียวที่เข้าใจฉัน พวกเรามีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันไม่นานนัก หน้าอื่นดูเหมือนว่าจะถูกฉีกขาดออกไป คาร่ารู้จักกับมิกะมาก่อนแน่เลยว่ะ เห็นมันทะเลาะกันด้วย เหมือนเหมือนเหมือนทะเลาะกันใน part แรกนะ แต่ตอนนี้แม่งน่ากลัว ไม่มีใครชอบฉัน อีกแล้วเหรอ โอ้ นี่นี่นี่มาแล้วครับ พวกเรามีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าไม่นานนักหรอก เดี๋ยวนะ ผมว่ามันดูคล้ายตัวละครเราป่ะ เป็นตัวละครเราเองเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เด็กผู้หญิงในชุดเดรสสีขาว ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ อืม <laughs> ขอจบ part ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ปวดท้องจริงๆอะขอโทษ เดี๋ยว จะไหลแล้วเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> ไว้ต่อกันใหม่คราวหน้าครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมเช่นเคยครับ บ๊ายบาย ไปละ โอ้ ไม่ไหวจริง <laughs> เฮ้ย น่าอายจบ part เพราะแบบนี้เนี่ยนะ เหตุผลแม่ง กลัวจน จน จนไหลไม่ใช่เว้ย ปวดท้องจริงไม่ได้กลัวจนไหลนะเว้ย ไปละ